ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ มาพบกับครูหมิวนะคะ วันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆ มาสนุกกับตัวเลข แต่ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ 1 ถึง 10 1 ถึง 10 เด็กๆจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 ถึง 10 1 ถึง 10 เด็กๆจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับให้ครบถึง 10
ตัวเลขมีทั้งตัวเลขอารบิกและตัวเลขไทย เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูนะคะ เลข1อารบิก เลข2อารบิก เลข3อารบิก เลข4อารบิก เลข5อารบิก เลข6อารบิก เลข7อารบิก เลข8อารบิก เลข9อารบิก และเลข0อารบิก เลข1อารบิก มีค่าเท่ากับเลข1ไทย เลข2อารบิก มีค่าเท่ากับเลข2ไทย เลข3อารบิก มีค่าเท่ากับเลข3ไทย เลข4อารบิก มีค่าเท่ากับเลข4ไทย เลข5อารบิก มีค่าเท่ากับเลข5ไทย เลข6อารบิก มีค่าเท่ากับเลข6ไทย เลข7อารบิก มีค่าเท่ากับเลข7ไทย เลข8อารบิก มีค่าเท่ากับเลข8ไทย เลข9อารบิก มีค่าเท่ากับเลข9ไทย และเลข0อารบิก มีค่าเท่ากับเลข0ไทยค่ะ เด็กๆได้รู้จักตัวเลขอารบิก และตัวเลขไทยไปแล้ว เรามาลองทำแบบฝึกหัดเตรียมความพร้อมคณิตศาสตร์หน้า 27 กันค่ะ ให้นักเรียนโยงตัวเลขอารบิกไปหาเลขไทยที่มีค่าเท่ากัน ตัวอย่างนะคะ เลข2อารบิก มีค่าเท่ากับเลข2ไทย เด็กๆช่วยครูหมิวหานะคะ เลข2ไทยอยู่ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วค่ะ เลข2 เด็กๆโยงเลยค่ะ เลข5อารบิก มีค่าเท่ากับเลข5ไทย เลข5ไทยอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆช่วยครูหมิวหาหน่อยค่ะ เลข5ไทยอยู่ข้างบนสุดเลย เด็กๆโยงเลยค่ะ เลข1อารบิก มีค่าเท่ากับเลข1ไทย เด็กๆช่วยกันหานะคะ เลข1ไทยอยู่ตรงไหน เจอแล้วค่ะ เด็กๆโยงเลยค่ะ เลข3อารบิก มีค่าเท่ากับเลข3ไทย เลข3ไทยอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆโยงเลยค่ะ เลข4อารบิก มีค่าเท่ากับเลข4ไทย เด็กๆช่วยครูหมิวหานะคะ เลข4ไทยอยู่ตรงไหน อยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ เด็กๆโยงเลยนะคะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ครูหมิวเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่ See you next time. Bye bye.